สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ที่น่ารักทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะในชั่วโมงนี้วิชาคณิตศาสตร์ เราจะมาเรียนเรื่องการนำเสนอข้อมูลเป็นแผนภูมิแท่ง นักเรียนพร้อมที่จะได้รับการเรียนรู้หรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อม เราไปชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
ท็อปท็อปมานี่หน่อยได้ไหม
มีอะไรเหรอพิมพ์
เมื่อวานเราเรียนเรื่องการอ่านและเขียนแผนภูมิแท่ง แต่ยังไม่ค่อยเข้าใจเลยท็อป ท็อปช่วยสอนเราหน่อยสิ
ได้ได้เอามาสิเดี๋ยวเราดูให้
เอาตรงๆเลยนะท็อป แผนภูมิแท่งคืออะไรหรอ เราเห็นมันมีเส้นตรงที่ตั้งฉากกัน แล้วก็สี่เหลี่ยมมุมฉากอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลย
แผนภูมิแท่งคือการนำเสนอข้อมูลโดยใช้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแสดงข้อมูลของสิ่งต่างๆ
แล้วทำไมต้องสูงไม่เท่ากันด้วยล่ะ
ความสูงหรือความยาวของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูปจะแสดงจำนวนหรือปริมาณแต่ละรายการ และรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทุกรูปก็ต้องมีความกว้างเท่ากันและเริ่มต้นจากแนวเดียวกันด้วยนะ
ยากจัง เรายังงงๆอยู่เลย
ถ้าอย่างนั้นเรามาดูแผนภูมิแท่งแสดงจำนวนนักเรียนระดับชั้นประถมหนึ่งถึงประถมหกของโรงเรียนแห่งหนึ่งกันนะ ปกติแล้วแผนภูมิแท่งจะประกอบด้วยสองส่วนคือ หนึ่ง ชื่อแผนภูมิ ซึ่งก็คือส่วนนี้ จะบอกว่าแผนภูมิแท่งเกี่ยวข้องกับอะไร และส่วนที่สองคือตัวแผนภูมิ ซึ่งประกอบด้วยเส้น เราเรียกว่าแกน มีอยู่สองแกนคือแกนที่เป็นแนวตั้ง และแกนที่เป็นแนวนอน
แล้วจำนวนหรือข้อความที่อยู่ตามแกนเหล่านี้ล่ะ คืออะไรหรอ แล้วเราต้องกำหนดอย่างไรนะ
ไม่ได้มีกำหนดไว้แน่นอนหรอกนะ ส่วนใหญ่มักจะมีข้อมูลอยู่สองส่วนอย่างในภาพนี้ก็คือจำนวนนักเรียนและระดับชั้น เรามักจะใช้แกนตั้งแทนข้อมูลส่วนที่เป็นจำนวน เราอาจเรียกว่าเส้นแสดงจำนวนแล้วกำหนดตามความเหมาะสมว่าจะแบ่งเส้นนี้เป็นช่วง ช่วงละเท่าๆกัน โดยมักจะเริ่มต้นจากศูนย์จ้า
แล้วแกนนอนล่ะ
แกนนอนจะแทนข้อมูลส่วนที่เป็นข้อความหรือข้อมูลที่คงที่เช่นระดับชั้นเป็นต้นแล้วกำหนดตามความเหมาะสมว่าจะให้รูปสี่เหลี่ยมกว้างเท่าใด
อ๋อ เริ่มเข้าใจแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นเราดูอย่างไรหรอ ว่าแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากเหล่านี้ต้องสูงเท่าไหร่
ก็อย่างที่บอกไปนะ ความสูงของสี่เหลี่ยมมุมฉากจะสัมพันธ์กับข้อมูลในแกนตั้ง เอางี้ดีกว่า พิมพ์ตั้งใจดูนะ แผนภูมิแท่งนี้อ่านได้ว่ามีนักเรียนชั้นป หนึ่ง จำนวน ยี่สิบห้า คน แผนภูมิแท่งนี้อ่านได้ว่ามีนักเรียนชั้นป สอง จำนวน ยี่สิบสอง คน แผนภูมิแท่งนี้อ่านได้ว่ามีนักเรียนชั้นป สาม จำนวน สิบแปด คน แผนภูมิแท่งนี้อ่านได้ว่ามีนักเรียนชั้นป สี่ จำนวน ยี่สิบ คน แผนภูมิแท่งนี้อ่านได้ว่ามีนักเรียนชั้นป ห้า จำนวน สามสิบสอง คน แผนภูมิแท่งนี้อ่านได้ว่ามีนักเรียนชั้นป หก จำนวน สิบ คน เข้าใจหรือยังพิมพ์
ยังไม่เข้าใจเลย ท็อปช่วยอ่านแผนภูมิภาพนี้ให้หน่อยได้ไหม
ได้ได้ตั้งใจดูล่ะ ชื่อแผนภูมิบอกให้เรารู้ว่าแผนภูมิแท่งนี้แสดงจำนวนนักเรียนที่ชอบห้องเรียนโดยแบ่งข้อมูลเป็นสองส่วนคือจำนวนนักเรียนกับห้องเรียนแผนภูมิแท่งนี้อ่านได้ว่านักเรียนจำนวนสี่สิบคนชอบห้องนาฏศิลป์แผนภูมิแท่งนี้อ่านได้ว่านักเรียนจำนวนหกสิบคนชอบห้องสมุด แผนภูมิแท่งนี้อ่านได้ว่านักเรียนจำนวนยี่สิบคนชอบห้องดนตรีแผนภูมิแท่งนี้อ่านได้ว่านักเรียนจำนวนสี่สิบคนชอบห้องคอมพิวเตอร์ แผนภูมิแท่งนี้อ่านได้ว่านักเรียนจำนวนยี่สิบคนชอบห้องวิทยาศาสตร์ เอาล่ะพิมพ์คิดว่านักเรียนชอบห้องใดมากที่สุด
ห้องสมุดจ้า
แล้วห้องใดที่มีนักเรียนชอบเท่ากันบ้าง
ห้องนาฏศิลป์เท่ากับห้องคอมพิวเตอร์และห้องดนตรีเท่ากับห้องวิทยาศาสตร์จ้า
เข้าใจแล้วใช่ไหมพิมพ์
เข้าใจแล้วล่ะขอบใจมากเลยนะท็อป เอาละค่ะน้องๆเรามาทำกิจกรรมกันดีกว่า ให้น้องๆอ่านแผนภูมิต่อไปนี้แล้วคลิกเลือกคำตอบมาใส่ในช่องว่างให้ถูกต้อง นักเรียนที่ชอบสีส้มมีกี่คน
ถูกต้องครับ
สีอะไรที่นักเรียนชอบมากที่สุด ถูกต้องค่ะ สีอะไรที่นักเรียนชอบเท่ากัน ถูกต้องค่ะ นักเรียนที่ชอบสีแดงมีมากกว่านักเรียนที่ชอบสีเหลืองกี่คน
ถูกต้องครับ
สีอะไรที่นักเรียนชอบน้อยที่สุด ถูกต้องค่ะ
เป็นยังไงบ้างพิมพ์เข้าใจการอ่านแผนภูมิแท่งแล้วใช่ไหม
อ่านแผนภูมิแท่งได้แล้วแต่เขียนแผนภูมิแท่งนี่สิไม่ค่อยแน่ใจ
ไม่เป็นไรเราจะเขียนแผนภูมิแท่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ข้อมูลมีอยู่ว่ามีปลาอยู่สี่ชนิดคือปลาดุกมีจำนวนสามสิบเจ็ดตัวปลาสวายมีจำนวนยี่สิบตัวปลานิลมีจำนวนเจ็ดสิบตัวและปลาสำลีมีจำนวนห้าสิบตัว ก่อนอื่นเราต้องกำหนดชื่อแผนภูมิให้เป็นแผนภูมิแท่งแสดงจำนวนปลาแต่ละชนิดจากนั้นลากเส้นสองเส้นให้ตั้งฉากกันแกนตั้งกำหนดให้เป็นข้อมูลในส่วนจำนวนปลาส่วนแกนนอนเราจะกำหนดเป็นชนิดปลา
แล้วเราจะแบ่งระยะให้เท่ากันได้ยังไงล่ะท็อป
จากข้อมูลจำนวนสูงสุดอยู่ที่เจ็ดสิบเราแบ่งทีละสิบก็ได้ ใส่เลขกำกับเริ่มจากศูนย์ข้ามไปยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ และแปดสิบแบบนี้
อ๋อ แล้วชนิดของปลาก็ใส่ที่แกนนอน เป็นปลาดุก ปลาสวาย ปลานิล และปลาสำลี
ใช่แล้ว ต่อจากนั้นสร้างสี่เหลี่ยมมุมฉากโดยให้ความสูงของรูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูปตรงกับจำนวนปลา ปลาดุกมีจำนวนสามสิบเจ็ดตัว ปลาสวายมีจำนวนยี่สิบตัว ปลานิลมีจำนวนเจ็ดสิบตัว และปลาสำลีมีจำนวนห้าสิบตัว นี่ไง เสร็จแล้ว
เก่งจัง ถ้าอย่างนั้น ครั้งนี้เราขอแสดงฝีมือบ้างนะ
ได้เลยพิมพ์ ลองดูสิ เรามีข้อมูลค่าเดินทางไปโรงเรียนตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเมษายนดังนี้นะ ค่าเดินทางเดือนมกราคม สามร้อยหกสิบห้า บาท ค่าเดินทางเดือนกุมภาพันธ์ ห้าร้อยสิบเจ็ด บาท ค่าเดินทางเดือนมีนาคม หนึ่งร้อยสิบ บาท ค่าเดินทางเดือนเมษายน สองร้อยเก้าสิบสี่ บาท พิมพ์ลองเขียนแผนภูมิดูสิ
เริ่มจากกำหนดชื่อแผนภูมิ เป็นแผนภูมิแท่ง แสดงค่าเดินทางตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเมษายน ลากเส้นสองเส้นให้ตั้งฉากกัน แกนตั้งกำหนดให้เป็นข้อมูลในส่วนค่าเดินทาง กำหนดหน่วยเป็นบาท และแกนแนวนอนเป็นชื่อเดือน เนื่องจากค่าเดินทางอยู่ในช่วงหลักร้อย แบ่งเป็นช่วงละร้อย ใส่เลขกำกับเริ่มจากศูนย์ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย และหกร้อย แล้วใส่ชื่อเดือนในแกนนอน เป็นมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม และเมษายน จากนั้นสร้างสี่เหลี่ยมมุมฉาก โดยให้ความสูงแต่ละรูป ตรงกับจำนวนค่าเดินทาง ได้แบบนี้ ถูกต้องไหมท็อป
ถูกต้อง เก่งมากเลยพิมพ์ เรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะ แผนภูมิแท่งคือการแสดงข้อมูลโดยใช้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีความสูงแตกต่างกัน เพื่อแสดงจำนวนหรือปริมาณแต่ละรายการ โดยแผนภูมิแท่งจะประกอบด้วยสองส่วนคือ หนึ่ง ชื่อแผนภูมิ และ สอง ตัวแผนภูมิ เวลาที่เราจะเขียนแผนภูมิแท่ง เราต้องกำหนดชื่อแผนภูมิก่อนทั้งแนวตั้งและแนวนอน ลากเส้นสองเส้นให้ตั้งฉากกันกำหนดข้อมูลและแบ่งระยะ และสุดท้ายก็สร้างแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากให้ตรงกับข้อมูล เอาล่ะพิมพ์ เราไปทำกิจกรรมท้ายบทกันดีกว่า จะได้ทดสอบว่าเข้าใจไหม ไปกันเลย
ฉายเดี่ยว ตอน รู้ถูกรู้ผิด
ให้น้องๆ ดูแผนภูมิต่อไปนี้ แล้วตอบคำถามให้ถูกต้อง โดยการเลือกถูก หน้าข้อที่ถูก และเลือกผิด หน้าข้อที่ผิดค่ะ ข้อหนึ่ง แผนภูมิแสดงข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนกลุ่มเกษตรกรภาคเหนือ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ การอ่านและการเขียนแผนภูมิแท่งไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วเหรอครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย
หลังจากที่นักเรียนดูคลิปจบแล้ว ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า สิบเจ็ด สิบแปด และ สิบเก้า เด็กๆอย่าลืมทำกันบ้านนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ